สายจกมือใหม่ครับพี่น้อง สายจกมือใหม่ ในชีวิตเป็นครั้งแรกครับ นั่นนะ พี่น้องครับ ไม่เคยมีแมคโครไม่เคยคิดจะซื้อแมคโคร เอาสิ เล่นกับผมเนี่ยเอาสิ นี่ <laughs> ไปหัดอยู่ประมาณห้านาทีครับห้านาทีสิบนาที ตัดสินใจครับซื้อเลย เออสายจกมือใหม่ ไม่เคยมีแมคโครไม่เคยจับแมคโครครั้งแรกในชีวิต ขุดได้เหมือนกันเอาเซ่ สุดยอด <laughs> ประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งครับนานาครับ หัดไปหัดมาเดี๋ยวมันก็เป็นเองครับนะนะ อย่าไปซื้อรถใหม่มาหัดนะ ต้องซื้อรถเก่ามาหัดครับมันถึงเป็นอะไรมา ไม่เสียดาย เอาซิเอาซิ สุดยอดครับนั่นนะ มันมัน เหมือนเด็กได้เล่นของเล่นใหม่เลยครับ <laughs> ขอให้ติดตามชมตอนต่อไปครับ